เอา เดี๋ยวมาส่งเบิง
สปาค่ะ เอาอะไรดีคะ
ไม่ใช่สปา อันนี้เป็น
อะไร
สมุนไพรชาสมุนไพร
เดี๋ยวมาทำยังไง ต้องชิม เราต้อง
ต้องชิมดูเอาเลือกเอาใส่แค่ปลายช้อนพอจะเอาเลือกไหน
เอาใส่ อ่า
นะผสมกันได้ไม่ตีกันแต่ว่าจะเป็นหลักสรรพคุณคือแก้เก็บคอแก้ปวดเมื่อย
โอ้ นั่นไง
ครับนี่ เขาใช้อันนี้
สวัสดีครับ
ยายใช้อันนี้ใช้อันนี้เจ้ามังหน้าดิ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับ หัวหน้าเผ่า
นี่
อันนี้คือมาร์กหน้าได้หมดเลย
ได้เจอกับลูกเผ่าเรียบร้อยแล้ว
ลงไปย้ำแต่บ่ได้จากเกียร์
เจ้ามาถึงเจ้ามาข้างหน้าไม่ได้เอา
อันนี้คือผู้ขายอันนี้คือผู้
ก็จะเป็นคนขายเลย
เอา
ซื้อ
มันกินมันขึ้นเดียวไอ้ของกัน
อันนี้หัวหน้าชนเผ่านั้นลูกน้องชนเผ่าได้มาเจอชนเผ่าแล้ว
ชนเผ่าใช่ไหม
เอาผ่าด่างลากยังไม่ได้กินอยู่
อันนี้คืออะไร
ที่เก่งมัน
อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ สมุนไพรก็จะมีตะไคร้หอมใบหนาดใบเป้านะครับมะขามป้อมขิง
มีอะไรบ้างคะในนี้น่ะ
โซนนี้ก็จะเป็นการอบสมุนไพร
คนถือป้าย
ไอ้ใบใหญ่นี่ใบอะไร
อันไหนครับนี่เหรอ อันนี้ใบ
เอาน้ำเย็นใส่น้ำเย็นใส่
ใบยะนางใบยะนาง
เออ
เป้าไหมใบหน้าใบ
บ่
แก้เสิร์ฟ
ใหญ่
เป้าบ่เป้า
อันนี้มีใบหนาดใบเป้าใช่
หน้าหรือใหญ่
อันนี้
ไหม
ใบนาด
หน้าเหรอ
ใบเป้า นี่ใบเป้านี่
เออ
ใบเป้าสี่เหลี่ยมๆแน่
อย่าเถียงดิ เถียงดิ
เอากูแก่แล้วก็จะมาเถียงอะไรอีกบาท
แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะไปแช่เท้า
อืม
ย่างคน
ดีมาก
อันนี้เขาทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะล้างเท้าเจ้าบ่าวเหรอ
เจ้าสาวค่ะ
เจ้าสาว
เจ้าสาว
เตรียมตัวเข้าคอร์ส
เออสปาเท้าดี
มาจากโรงเรียนอะไรกันเด็ก
โรงเรียนบ้านนาตุน
โรงเรียนบ้านน้ำตุนค่ะ
ๆ
ม่วนบ่หิน
มวนจัง
มีความสุขบ่
ตอนแช่น้ำอยู่เท้าๆแล้วก็นั่งนิ่งๆมันม่วนจังเลย
เป็นเจ้าสาวแล้วให้เป็นเจ้าบ่าว
เดี๋ยวเจ้าบ่าวนั่งอยู่นู่น
เดี๋ยวดูเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวนั่งอยู่ข้างหลัง
เจ้าบ่าว
ไม่ใช่นะ
นี่คือเจ้าบ่าวฉัน
กินดองกี่โมงหนู
ใส่เสื้อสวยงามมากเลย
เจ้าบ่าวจะมากินดองกี่โมง
กินดองตอน 1:35
ไหนเจ้าบ่าวไหนเจ้าบ่าว
นี่เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเป็นกระสือกินข้าวตอนค่ำ สวัสดีอาจารย์ มันบอกว่า
กินเลย
ชิมให้ชิมซีบ้างนะ
ค่อยไม่เคยชิมเลยกิน
ไม่เป็นไรเราทำประกันเรียบร้อยแล้ว
จะให้พี่ปอยชิมก็พี่ปอยก็ท้องอยู่
อย่าเหอะ
ใบเป้ากับมะขามป้อม
น่ากินไหม
สรรพคุณคืออะไรอ่ะ
สกัดเองเหรอ ทำยังไงคะ
บดเองครับตากแห้งแล้วก็บด
ตากแดดธรรมดา
ตากแดดแล้วก็มาบด
นี่นะคะ อันนี้คืออะไรนะ
ใบเป้าเป้าช่วยอะไร
เป้านี่คือกันผีโพงผีเป้า
ไม่
เป้าคือเป้ายิง
คือชื่อ คือชื่อของสมุนไพร
เออ
ไม่ใช่เป้ายิงเป้าคน
สรรพคุณคือ
แก้เมา แก้เมาแก้ท้องเสียบำรุงโลหิต
หมายถึงไปกินเหล้ามาจะหายเมาใช่ไหม
ใช่แก้ร้อนใน นั่นนู่นนี่
สีเป็นยังไง
แล้วก็มันจะ
สีเป็นอย่างนี้
แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย
บอกให้ชิม
แก้ปวดเมื่อยกระดูกนะแก้ไอหาเสมหะ
เหมือนยาหอมเลย
แต่มันจะขมนะ
โอ้ยเปรี้ยว
เอา
เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวนี่บ่
เอา
เมื่อกี้
เปรี้ยวมะขามป้อม
เชฟบอกว่าขม
ขมบ่
อันนี้จัดฟิลมากบอกเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวนี่เนี่ยเปรี้ยวมะขามป้อมไง
ไม่ทราบว่าคุณหมอ
อ๋อเปรี้ยวมะขามป้อม
ใช่
กับคนไข้ต้องนัดกันนะ
ไม่ถ้าเป้านี้มันจะขมแบบขมปิดเลย
ก็แต่อร่อยนะ
ไม่น่าหมด
กินได้ QC แล้ว
เดี๋ยวช่วงเย็นเจ้าค่อยมากินค็อกเทล
กินเหมือนเนาะ
เหมือนหม้อต้มยามาก่อน
เออ
ข้างหน้าก็ต้มนะที่เป็นมัดๆนะ
เปรี้ยว
กำลังบดเป็นผงอยู่ตอนนี้ ไม่ขายมัดแล้ว
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
ผสมได้ผสม
เอาผสมได้ก็ไม่บอกว่าไหนมันหวาน
ผสมได้ผสมเลย ไม่รู้อ่ะนี่
เกลือเหรอใส่เกลือเหรอ
ไปหนาดก็มี
อัน นี้เกลือ
เกลือกับมะขามป้อมน่าจะเข้ากันดี
เป็นอันนี้เป็นเกลือสปาหรือเป็นเกลือกินเนี่ย
<laughs> แรงมาก
กินได้ยังปะเนี่ย
ฮะ
กินได้นะ
กินได้
มันเป็นเกลือสปาหรือมันกินได้มันเป็นเกลือบริสุทธิ์ไหม กินดู
แต่รสชาติมันจะจางกว่าเกลือ รสชาติมันจะจางกว่าเกลือ
มันเหมือน
เกลืออะไรสินเธาว์เหรอ
ดอกเกลือแต่ว่า เกลือบริสุทธิ์
มันจะจางกว่าเกลือ
เอา คนก็บริสุทธิ์เหมือนกัน
คนไหนคนไหน ดูสีดูกล้องสี
กินด้วยเหรอ
เอา
ทำไมเอาเกลือขนาดนั้นน่ะ
อันนี้คือ CEO นะคะ
สวัสดีค่ะ
ไปชิมเลยก็ตาย
คนนี้เลคนนี้คือ
คืออะไรคะ
ทั่วไป
อะไรมาทั่วไปอะไร
คนทั่วไป
สาธารณะ
จริงเหรอ
สาธารณะ
คนสาธารณะ
เมื่อกี้ลองชิมแล้วมันเปรี้ยวมะขามป้อม
ข้าเจ้า